วันนี้มาเดินเขื่อนบางเหนียวดำนะครับ เริ่มเดินจากที่จอดรถ เดินมาผ่าน เศรษฐกิจพอเพียง ก็เดินมุ่งหน้า ไปทางทิศเหนือ เดินมาจนถึงทางแยกนะครับ ก็จะมีเขียนว่าถนนรอบอ่าง น้ำบางเหนียวดำ ก็เลี้ยวซ้าย นะครับ ตอนนี้เรากำลังยังเดินขึ้น อ่างเก็บน้ำนะครับ เดินมาก็จะมีป้าย สิ้นสุดสายทางถนน รอบอ่างเก็บน้ำบางเหนียวดำระยะทาง 5.45 กิโลเมตร ทางเดินขึ้น อ่างเก็บน้ำสวยงามนะครับ ขึ้นเนินนิดๆ มองเห็นวิวเมืองภูเก็ต มองเห็นต้นไม้ธรรมชาติ สวยงามนะครับ เดินขึ้นมาสักกิโลกว่าก็จะถึงจุดที่สามารถมองเห็นสันเขื่อน และมองเห็นเขื่อนได้ แต่ไม่สามารถเดินลงไปที่สันเขื่อนได้นะครับ เราต้องเดินรอบอ่าง แล้วก็ไปเข้าทาง หัวเขื่อนด้านโน้นนะครับ สวยงามมาก มีคนมา เดินมาวิ่งออกกำลังกายนะครับ
เมื่อก่อนคุมได้ ตอนนี้คุมไม่ได้
นี่ครับสวยมากนะครับ สถานที่ นะครับ โอ้มีคน พาสุนัขมาเดินเล่นด้วยนะครับ <laughs> บรรยากาศดีนะครับ เดินมาประมาณ 4 กิโล ก็จะเห็น สามารถมองเห็น สันเขื่อนได้แล้วครับ นะครับ ที่อยู่ข้างหน้านั้นคือสันเขื่อน นะครับ อยู่ที่นี่สวยดี เดินมาระยะทางประมาณเกือบ 5 กิโล ก็มาถึง จุดเริ่มต้นของ สันเขื่อน นะครับ บนสันเขื่อนก็จะมี ผู้ที่มา ออกกำลังกาย มายืดเส้นยืดสาย นี่เป็นจุดที่ 8 คือจุดที่สันเขื่อน ยาว 900 เมตร ถ้าเดินไปกลับก็ได้กิโล 1,800 นะครับ ก็จะมีคนมายืดเส้นยืดสาย ที่นี่นะครับ ก็เดินลงมาจากสันเขื่อนนะครับ ก็ถึงสามแยก ที่มีสวนเกษตรพอเพียง ชื่อว่ามานิก นะครับ ก็จะเห็นป้ายสักที่หนึ่ง ก็จะเห็นลาน ที่เขาให้เฮลิคอปเตอร์ลงจอดนะครับ ถึงจุดนี้ประมาณ 6 กิโล บรรยากาศโดยรอบ ยัง สวยงาม น่าดื่ม